หนุ่มคำแล้วหนุ่มคำแล้วสันว่าใช่ลาใช่ลานะคะจากไอ้ลูกสาวลำพึงนะคะลุงวุฒิดีครับก็จากหนุ่มคำลาจ้าลุงคำลาบ๊ายบายนะคะจากน้องเก๋พรคนสวยนะคะคุณหนุ่มคำลาสวัสดีค่ะจากลุงพึ่งนะคะคุณน้องพึ่งเฮา พี่พึ่งดีครับนะคะจากหนุ่มคำลากลับมาแล้วมาแล้วกับเพื่อนน้องจ๋าสวัสดีค่ะสอบแล้วล่ะบอกวิทยุ <laughs> เพื่อนจ๋าสอบวิทยุแล้วไป <laughs> สตอรี่ข้างทางแล้วค่ะสิบหกสิบหกนะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องสตอรี่จ้ามาแล้วสวัสดีจ้าอ่านบ่ออกอ่านบ่ออกอ่านบ่ออกจ้า <laughs> สวัสดีนะจ้าอ่านบ่ออกจ้าอ่ากะจีว่าว่าได้คำเดียวตั้งแต่ hello my friend นะคะเออ speak Thai speak Thai มาเลย speak Thai จ้าพี่ลำพึงดีครับจากหนุ่มกับหลานะคะพี่นงพี่นงไว้ไว้นะคะจากน้องเก๊พรหญิงอ้อมคนสวยนะคะสวัสดีค่ะคุณยายน้องค่ะจากน้องสตอรี่ข้างทางหญิงน้องเพจเฮานะคะหัวหน้าแม่บ้านนะคะหัวหน้าแม่บ้านใหญ่ของเฮานะคะมาหาหนงมาหาน้องจากลูกบุตร มาเจอกันอีกแล้วมาเจอกันแล้ว <laughs> มาเด้อมาเด้อส่วนกันมาเด้อสิเอาเขามาสีก็ได้ <laughs> สวัสดีค่ะเจ๊พรนะคะจากน้องสตอรี่ข้างทางนะคะพี่เพนพี่เพนไว้ไว้นะคะจากหญิงอ้อมคนสวยนะคะสวัสดีครับน้องแมวจากเพื่อนนงจ้าสวัสดีครับพี่นงจากน้องสตอรี่นะคะสตอรี่จากลุงบุตรจ้าสวัสดีค่ะลุงกำลานะคะจากน้องสตอรี่เขานะคะสวัสดีครับใจน้องจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนนงจ้าสวัสดีจ้าค่ะไอ้นงไอ้น้องนะคะจากลูกสาวไอ้ ลำพึงนะจากลูกสาวลำพึงค่ะสวัสดีค่ะลุงวุฒินะคะจากน้องสตอรี่ข้างทางนะคะพี่เพนดีครับจากหนุ่มคำลาจ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับพระอาจารย์วุฒิเบ้ย <laughs> เอิ้นพระอาจารย์กับอวยพรในแม่ก็อาจเป็นวันครู่เด้นะมือเดี๋ยวจะเพื่อจะอวยพรเนี่ยคุณครูแหน่อวยพรอวยพรนะคะอวยพรคุณครูทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อคุณครูทุกท่านจ้าสวัสดีครับคุณน้องนะคะจากไอ้พ่อเขาไกลนะคะสวัสดีเจ๊พรนะคะจากเพื่อนนงดอนเมืองครับสวัสดีครับสตอรี่ค่ะจากคุณพ่อเขาไกลนะคะพี่นงดีค่ะจากหนุ่มกำลาค่ะสวัสดีค่ะคุณลำพึงนะคะจาก น้องสตอรี่ข้างทางนะคะสวัสดีคุณลำพึงนะคะจากเพื่อนนงดอนเมืองนะคะ สวัสดีค่ะพี่เขาไกลจาก น้องสตอรี่ข้างทางน้องเพนนะคะเกียเคยขึ้นสันเขื่อนบ่อยายน้อง ขึ้นอยู่จ้ะ สันเขื่อนนี่กะกะ ถ้า จะให้ยายน้องเว้าเรื่องสันเขื่อน ก็คือ ตั้งแต่สมัยเพิ่นมาเฮ็ดเขื่อนที่แรกนะคะยายน้องไปรับจ้างนะคะ อ่า ก็ลุงวุฒิจ๋า แล้วยายน้องนี่จะไปรับจ้าง ไปรับจ้างทุบหิน ทุบหินอยู่ อยู่สันเขื่อน อยู่หน้าเขื่อน ก็จะไป เพราะมันไป ไปบ่ไกลเด้ ถ้า ถ้าออกจากบ้านเก่าที่ยายน้องส่องอยู่น่ะคือบ้านเก่า ที่น้ำ น้ำท่วมเนี่ย ที่ ที่เราเห็นเป็นไอ้กระชังปลาเนี่ย เนี่ยกระชังปลาเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย นี่แหละคือหมู่บ้านเก่าของยายน้อง ก็จะข้าม ข้ามน้ำ ข้ามน้ำคือข้ามไอ้คลองตัวเนี้ยค่ะ คลองไอ้ลำปะทาวน่ะค่ะ ข้าม มันจะมีขัวข้าม ขัวข้ามลำปะทาวไป ไปหน้าเขื่อนมันจะไปใกล้ๆค่ะ เดินไป เดินไปค่ะ เดินไป ไป ไปทำงานอยู่ตรงนั้น ตอนที่เพิ่น เพิ่นเฮ็ดที่แรกนะคะ เพิ่นจะทุบ ทุบหิน เพิ่น เพิ่นเอา เพิ่นเอาแรงงานคนน่ะค่ะ เอาแรงงานคนทุบ คือเพิ่นต้องการอยากให้ชาวบ้านเรามี มีรายได้ นั่นล่ะ เพิ่น เพิ่นจะใช้แรงงานคนไปทุบ ซึ่งก็ยายน้องก็ พกอาวุธก็มันก็มีไอ้พวกค้อนปอนด์นะคะ จากค้อนปอนด์ ค้อนปอนด์จะมีระดับใหญ่ระดับน้อยจั่งซี้เอาไป เอาไปก็ไปกันเยอะค่ะ ไทบ้าน ไทบ้านเราก็ไปกันเยอะไปรับจ้างเพิ่น ซึ่งไปรับจ้างสมัยนั้นได้ ได้วันละร้อย ได้วันละร้อยค่ะ ดีใจได้วันละร้อย โดยบ่คิดว่านั่นคืองานหนัก โอ้โฮ หนักแท้ค่ะ ตีทุบหิน ลุงวุฒิจ๋า ทุบหิน บัดนี้ไอ้ รู้ฮอดว่าเพิ่น เพิ่นเอาดินใส่สันเขื่อนน่ะ เพิ่นเฮ็ดแบบใด ชั้นใด ชั้นใด ใส่แบบใด แบบใด รู้จักเบิด เพราะว่าเราอยู่ใน ในเหตุการณ์นั้นจ้ะ เพิ่น เพิ่นมีอิหยังอะ ที่มันเป็นใย เป็นใย ไอ้ เป็นผ้า เป็นผ้าใยอิหยังของเพิ่นน่ะ จ้ะ เพิ่น แต่ละชั้นที่เพิ่นเอาลงไป เพิ่นจะเอาผ้าใยตรงเนี้ยคอยคลุมขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทับไป แล้วก็คลุมขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนเพิ่นเฮ็ดน่ะ เพิ่นว่ายายน้องเคยถามเพิ่นว่าเป็นหยังเจ้าต้องเอาตรงนี้ไว้ เพิ่นว่าหนึ่งกันทรุด กันทรุดกันดิน ดินทรุดนำ สองกันรั่วกันซึมซั้นเพิ่นว่า